จากเวลา11 นาฬิกานะครับแล้วเราจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับในช่วงนี้เปิดโอกาสให้ท่านได้แสดงความคิดเห็นนะครับมาสะท้อน ความ ศิลปะว่า
บทเพลงสื่อความหมายให้ทุกคนที่มีส่วนเป็นต้นเหตุของแม่น้ำนี้นะครับ จะได้สำนึกแล้วก็คิดถึงพวกเราไม่มีความยากลำบากนะครับ
สวัสดีครับ เรื่องวันนี้วันสิ่งแวดล้อมโลกเนาะ โลกของเรากำลังร้องไห้ โลกของเรากำลังร้องไห้ สรรพสิ่งทั้งหลายกำลังหิวสาแม่น้ำกกกำลังเปลี่ยนสี เมื่อก่อนเป็นสีอะไร ตอนนี้สีอะไรครับ สีมีทุกสีได้ตอนนี้แม่น้ำกกของเรานะ เพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าทำชีวิตเหมือนน้ำไปไหนไม่มีทางตันนะครับ
เนี่ยมันมากับน้ำนี่แหละ เพราะว่าอาหาร
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่อายครับผู้ใหญ่ครับคุณหมอเฉลิมนะครับสวัสดีคุณหมอเฉลิมนะครับเนาะ
มันมาครับ ครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
คุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับวันนี้นะครับเนาะ
กราบนมัสการพระอาจารย์พระมหานิคมมหาธินิคมโนนะครับตัวแทนคณะสงฆ์นะครับ
ครับ ท่านพระครูธนกิจนะครับท่านพระครูสิริเจติยานุยุทธท่านพระครูโอรสชื่อจริงเลยโอรสชื่อจริง
ล่านะครับ
ครับ
แม่น้ำกกเป็นตัวแทนเยาวชนตำบลท่าตอนนะครับโรงเรียนเวียงหลวง1บ้านท่าตอนนะครับโรงเรียนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ราชกัญญา
ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับเราพร้อมแล้ว ขอนักเรียนที่อยู่ด้านล่างช่วยกันร้องนะครับ
เราไป ที่ นะคะแล้วก็มีการ เพราะว่ามันมีความ หรือชาวบ้านเองเนี่ยถ้าตรวจพบว่ามันมีความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับปลาของเรานะคะ ปัญหาอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่แม่น้ำกกอย่างเดียวมันเป็นปัญหาที่ แม่น้ำสาย ปัญหาที่แม่น้ำรวก และก็ยังมีการวัด
ยืนผิดมุมด้วยแล้วโอ้ ไม่เป็นไรนะ อ่านรายงานเยอะ
เรียน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องด้วยประชาชนที่อาศัย ใน ลุ่มแม่น้ำกก ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย กำลังเผชิญปัญหาการปนเปื้อน โลหะหนัก ในแม่น้ำที่ไหลมาจากประเทศเมียนมา ได้แก่แม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และแม่น้ำโขง โดย1 ปีที่ผ่านมา ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำกกพบว่า แม่น้ำได้ขุ่นข้นขึ้นเป็นอย่างมากจนผิดปกติ ภาคประชาชนจึงได้ร่วมกันเรียกร้องให้มีการตรวจสอบที่มาของความขุ่น จนกรมควบคุมมลพิษได้ทำการตรวจสอบ และพบสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน จนได้รับข้อมูลข่าวสารและภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นว่า มีการเปิดหน้าดินทำเหมืองแร่ ที่บริเวณต้นแม่น้ำกก และแม่น้ำสาย มีเหมืองแร่อย่างน้อย 40 จุด โดยเหมืองแร่บางแห่งตั้งอยู่ห่างจากพรมแดนไทยเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น การตรวจคุณภาพน้ำ 3 ครั้ง พบว่าในแม่น้ำกกมีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน ประชาชน เกิดความกังวลใจ ที่ใช้น้ำทั้งการอุปโภค การเกษตร การประมง การท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง ส่วนคำแนะนำที่ให้ประชาชน งดการสัมผัสน้ำในแม่น้ำโดยตรง งดบริโภคสัตว์น้ำหรือกิจกรรมทางน้ำ ยิ่งทำให้ประชาชน รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยและความไม่มั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในระยะ3 เดือนที่ผ่านมา ประชาชนยังต้องเผชิญกับความสูญเสียทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว การค้าขาย การกระทบทางสังคม และสุขภาพกายสุขภาพจิต โดยที่ยังไม่มีมาตรการการแก้ไขต้นตอของปัญหา ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษข้ามพรมแดน รัฐบาลไม่ควรจะปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ยืดเยื้อ สร้างความเสียหายที่รุนแรงต่อประชาชนในพื้นที่ ยาวนานยิ่งขึ้นอีกต่อไป พวกเราประชาชนทั้งหลาย จึงขอยื่นแถลงการฉบับนี้เรียกร้องให้ท่าน ในฐานะนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทย ดำเนินการในทุกวิถีทางเพื่อยุติการทำเหมืองแร่เหล่านั้นทันทีและมีมาตรการด้านการฟื้นฟู ระบบนิเวศแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขง รวมทั้งระบบเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่น อย่างเร่งด่วน จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและปฏิบัติโดยทันทีขอแสดงความนับถือเครือข่ายประชาชนปกป้องลุ่มน้ำกกจังหวัดเชียงใหม่
ครับขอบพระคุณนะครับท่านทัศพลกำบุญรองนายกองค์การตำบลท่าตอนนะครับเป็นตัวแทนนะครับได้กล่าวแถลงการนะครับ
คนมากมีความกังวลมากว่าตกลงแล้วเนี่ยพืชผักตรงไหนกินได้น้ำที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยสับสนมาก ทั้งที่เราเนี่ยมีหน่วยงานวิชาการจำนวนมากมายมีหน่วยงานดูแลเรื่องนี้